เราช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูโอบกันนะครับผมพอดีเราปล่อยให้โอบกับแม่ใบเตยนะครับผมอ่าปล่อยไว้ในป่าสองคนนะครับผมมาดูว่าน้องจะเป็นอย่างไรนะครับผมอยู่ในป่าครับผมไปดูกันเลยนะครับผมอ่าสิเป็นอย่างไรเนาะนะครับผมอ่าบักลากับแม่ใบเตยของเราอ่าอยู่ใสอยู่ใสอยู่ใสเอ้ยอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะเฮ้ยทำไมไม่เห็น โซ่ขาดบ่เนาะนี่เนาะ โซ่ขาดหรือเปล่าดิอุ้ยทำไมไม่เห็นปาดเห็นแต่ เห็นแต่ก้อนคำ <laughs> โอ้ยเห็นแต่ก้อนคำมาดิอุ้ยอยู่ไหนสองแม่ลูกอยู่ไหนเอ้ยโอ้สองแม่ลูกอยู่ไหนโอ้อยู่นี่เองโอ้ยอาลามาแล้วมากอดกันกอดกันกอดกันโอ้โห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 อาลาอยู่นี่เองโอ้ยมามามาเป็นไงบ้างอยู่ในป่าอุ้ยกอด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 กันโอ้ยสายหัวเลยเลยนี่อุ้ยงอนบ่นี่งอนนี่ปล่อยให้อยู่ในป่าสองคนแม่ลูกนี่โอ้งอนเลยบ่ลูกละมาไหนแม่เตยอยู่ไหนแม่เตยอยู่ไหนไหนแม่เตยโอ้แม่เตยอยู่นี่บ่แม่เตยนี่โอ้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 แม่เตยอยู่นี่เองแม่เตย กลัวไหมลูกอยู่ป่ากลัวไหมเป็นยังไงบ้างขอสัมภาษณ์ก่อนกลัวไหมนี่สองแม่ลูกนี่อยู่ฮะปล่อยให้อยู่ป่ากันสองคนนี่ <laughs> โอ้เป็นช้างป่าหนึ่งวันนี่โอ้เป็นช้างป่าหนึ่งวันโอ้เป็นช้างป่าหนึ่งวันเลยเนาะโอ้ปล่อยให้อยู่ป่าสองคน เป็นไงบ้างนี่โอ้ยโอบไปโอบโอ้ให้นั่งหน่อยเหงาไหมลูกเหงาไหมเป็นยังไงบ้างเหงาไหมลูกเหงาไหมอยู่ในป่า <laughs> เหงาไหมลูกลาเหงาไหมดูดูเหนียงเหนียงใครนี่เหนียงผู้ใด <laughs> เหนียงโอบบ่โอ้ยเหนียงโอบบ่นี่เหนียงผู้ใดนี่เป็นไงบ้างลูกนอนเนี่ยนอนมาอึมแล้วกลัวไหมลูกอยู่ในป่ากลัวไหมนี่ไหนมียุงกัดไหมลูกมียุงกัดบ่นี่โอ้ยไม่มีไม่มียุงกัดเลยโอ้ดีมากเลยโอ้อ้วนตัวปุ๊อ้วนตัวปุ๊เลยมาเร็วมาเร็ว <laughs> เอ้ยโอบไปโอบโอบไปโอบอ้วนตัวปุ๊เลยบ่ลูกละมาลูกมามาเร็วเตยเอ้ยเตยเป็นไงบ้างลูกกลัวไหมลูกอยู่ในป่ากลัวไหมลูก <laughs> โอ้ยสนุกเขาละม่วนคักเนาะอยู่ในป่าเนาะสนุกเลยเนาะเย็นฉ่ำเลยสดชื่นเลยบ่โอบุญโอ้สนุกสดชื่นเลยอยู่ในป่า <laughs> โอ้ยม่วนหลายม่วนหลายม่วนหลายบักลาเฮาโอ้โห ก็อยู่กับป่านะครับอยู่กับธรรมชาตินะครับผมก็ พาน้องนานๆมามาเที่ยวทีเนาะนะครับผมเพราะว่าโอบบุญนี้ไม่ค่อยได้เข้าป่านะครับผม อ่าพออายุครบหนึ่งขวบแล้วนะครับผมได้อายุแล้วนะครับผม อ่าก็พาน้องมาผจญภัยนะครับผมผจญภัยให้รู้จักอ่าถอนหญ้ากินหญ้าให้รู้จักสมุนไพรนะครับผมกินเถาวัลย์กินใบไม้เนาะแม่เนาะอ่าเพื่อระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นนะครับผมกินดินโป่งกินอะไรเนาะแม่เนาะเพื่อสร้างภูมิต้านทานนะครับผมอันนี้ก็มาครั้งแรก อ่าครั้งแรกก็คือแบบตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นแล้วว้าวุ่นมากเลยโอบุญปล่อยให้อยู่คนเดียวโอ้โหไม่ได้เลยแม่เตยโอบุญ วิ่งกระจายเลยนะครับผม วิ่งกระจายวิ่งเต็มป่ากันเลยทีเดียวนะครับผมอู้ใบเตยเป่าน้ำแล้ว เอาเตยร้อนเหรอลูกทำไมเป่าน้ำลูก มีการเป่าน้ำด้วยร้อนหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยว่าน้องเดินไปฝั่งไหนบ้างเนาะ อ่าเดินไปตรงไหนบ้างฝั่งไหนบ้างว่าไปทำอะไรบ้างนะครับผม อ่า โอ้นี่น้องน้องเดินมาจุดนี้ด้วยนะครับผมฝั่งนี้ด้วย อ่าเดินมาฝั่งต้นไม้นี้ด้วยนะครับผม โอ้โห นี่นี่รอยถูต้นไม้นี่เนาะ นี่รอยถูต้นไม้นี่นะครับผม โอ้แม่ใบเตยน่าจะคัน อ่ามายางถูต้นไม้ตรงนี้เนาะโอ้ อ้าวเดินตามมาด้วยเหรอลูก <laughs> มาถูต้นไม้ตรงนี้ดูนี่รอยถู อ่าสงสัยน่าจะคันนะครับผมคัน มีเห็ดหรือเปล่านี่ มีเห็ดไหมอบลูก มีเห็ดบ่ลูกหละ ไหนเห็ดมีไหมลูกมีไหม หาดูหน่อยว่าไหนเห็ดนี่ ไหนลูกช่วยหาหน่อยเร็ว มีเห็ดบ่นี่โอ้ยอะไรอะไร มีเห็ดไหมลูก <laughs> หาละมีเห็ดไหมลูก โอ้มาช่วยหาเห็ดพ่อหน่อยเร็ว โอ้มุดแล้วมุดไปแล้วมุดไปแล้วไปช่วยหาเห็ดพ่อแล้วโอบุญเอาหาได้หนึ่งดอกให้ขนมหนึ่งชิ้น <laughs> หาได้หนึ่งดอกให้ขนมหนึ่งชิ้นเลยโอบุญโอ้นุ่นไปแล้วลุยไปแล้วลุยไปแล้วโอ้โหเก่งดิ โอ้เอาไม่เตยเอาไม่เตยไป อ่าหาได้หนึ่งดอกให้ขนมหนึ่งชิ้นไปลูกไป อ่าไปเร็วเอาไม่เตยติดหรือเปล่า อ่าไม่เตยติดหรือเปล่าไปไม่ได้ โอ้โหไม่เตยติดแล้ว ติดแล้วไม่เตยติดแล้วนะครับผมไปไม่ได้แล้วไม่เตย เอาเราต้องไปปลดเชือกไม่เตยก่อนนะครับผม อ่ามาปลดเชือกไม่เตยก่อนนะครับผม ผมไม่ต้องปลดคือ ต้องพาเดินย้อนกลับนะครับผมเตยมาเตยมา มาเร็วเตยเร็ว ต้องพาน้องเดินย้อนกลับนะครับผมไปฝั่งนี้นะครับผม อ่าเดินเดินย้อนกลับไปฝั่งนี้นะครับผม นี่พาน้องเดินย้อนกลับอ่าเตยมาเตยมาลูกมา อ่าตามพ่อมาเร็วตามพ่อมาเร็ว มาโอบมาเร็ว นี่ต้องพาเดินย้อนกลับมาฝั่งนี้ถึงจะไม่ผิดนะครับผม โอ้โห ป่าราบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว นี่เราถือพกมีดมา เราพกมีดมาก็ ด้วยความจำเป็นนะครับผมแบบนี้แหละนะครับผม
อ้าวควานหาย
เวลา ช้างติดเนาะ เวลาเชือกติดโซ่ติดเราก็ได้ใช้มีดนะครับผมถางออกนะครับผม อ่าใช้มีดถางออกปาดออกนะครับผม นี่แบบนี้แหละ เวลาเชือกน้องติดพันนะครับผมเราแก้ไม่ได้อย่างนี้ เราก็ต้องใช้มีดอ่าถางออกเดี๋ยวอบเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าไม่ตายไม่ตายถอยไม่ตายมาทางนี้แล้ว นู่นเชือกพันแล้วแต่ไม่เตยนะครับผม เชือกพันแล้วไม่เตย ติดแล้วแหละไม่เตยต้องกลับคืนแล้วเตย
เตยถอยแล้วเตย
ถอยถอยแล้วถอยมาถอยมา นี่นานๆไปเตยได้เข้าป่าทีก็แม่ <laughs> เชือกติดจนได้นะครับผม นี่เราก็ต้องตัดถางออกนะครับผม นี่เราก็ต้องตัดถางออกนะครับผม นี่ ตัดทางออกให้น้องเดินสะดวกนะครับผม อ่าเชือกจะได้ไม่ติดเนาะนะครับผม อ่าเชือกจะได้ไม่ติดนะครับผม อ่าเตยเตยเตยไป อ่าแล้วก็เก็บนะครับผมมีดเรา สำคัญเพราะเราพกมีด เลี้ยงช้างทำไมพกมีดนะครับผมก็นี่แหละเวลาช้างติดช้างคล่องเนาะเวลาช้างอยากกินอะไรเอาไม่ถึงเราก็ใช้มีดตัดนะครับผมใช้มีดตัดมีดผ่านะครับผมเชือกติดโซ่ติดเนาะเราก็ได้ตัดไม้ตัดเถาวัลย์ออกนะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกใบเตยกลับคืนก่อนนะครับผมโซ่โซ่เรา เชือกเราจะได้ยาวขึ้นนะครับผม เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยเร็วเร็ว โอ้ปล่อยให้อยู่ป่าวันเดียว เชือกติดเลยตอนนี้ <laughs> โอ้เชือกติดเลย มาลูกมามาลูกมา มาเร็วมาเร็ว อันนี้คือหลักที่เราผูกต้นนี้นะครับผม อ่าเป็นต้นหมักเม่าเนาะอ่าต้นหมักเม่าที่เราผูกนะครับผม อืมเราผูกไว้นะครับผมตรงนี้นี่หลักนะครับผม ก็ยาวเกือบถึงถนนนะครับผม <laughs> อ่ามาโอบแล้วโอบแล้วโอบแล้วเตยเตย เตยเตยโอบโอบเตยเตยโอบโอบแล้ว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  มาเร็ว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  มาเตยมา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  มานี่มามาเร็วมาเร็ว เออมาเร็วมาเร็วมาเร็ว โซ่ติดเด้อเตยเด้อ มาได้ออกได้ไหมนั่นน่ะ โซ่ติดออกไม่ได้ด้วยนะ <laughs> โอ้ย เอินยากเถอะลูกหลานมาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวพ่อจะกลับบ้านแล้วนะเนี่ย มามาโอบมา มาหาพ่อมาลูกมา มาโอบมา มาหาพ่อมาลูกมา เออมาเร็วมาเร็ว มาทางนี้มา มาลูกมา มาพ่อมา <laughs> เออตาโอบเรียกง่ายนะครับผมตาโอบ โอบมาลูกมา บ้านนอนสอนง่ายครับลูกโอบเรา เดินตามอย่างเดียว มาลูกมามามา เออมาลูกโอบมา มาเร็วมาเร็ว มานี่มาลูกมา อ่าเราจะทำให้น้องได้คลายโซ่คลายเชือกนะครับผมแม่แม่ อ่าคลายเชือกด้วยตัวเองเนาะ มาลูกมามา อ่าตามพ่อมาโอบมา อ่ามาเร็วมาเร็ว นี่ ให้มาฝั่งนี้ก่อนนะครับผมแม่แม่ ต้องให้เตยเดินลงมาก่อนเราต้องรู้วิธีนะครับผม อ่าเราจะไม่เดินเข้าช่องนั้นนะครับผม ให้น้องมาทางนี้ก่อนเอามาเร็วเร็ว ผมมานี่เร็วจะคลายเชือกให้แม่ก่อนเร็ว นี่พอเรามาทางนี้อ่าพอใบเตยลงมาแล้วนะครับผม เราก็เข้าฝั่งนี้ได้เลย อ่าเตยถอยถอยถอยก่อนเตยถอย อ่าเตยถอยเร็ว มาเร็ว มามาออกมา ออกมาเตยมา เพื่อจะปลด อ่าเชือกให้น้องยาวๆนะครับผมเอา นี่ที่เราถางเมื่อกี้นะครับผมที่เราถางเมื่อกี้นะครับผมคุณแม่ นี่ใบเตยจะได้ไม่ย้อนกลับทางเก่านะครับผมให้ใบเตย มุดมานะครับผมมุดตามออกมาเอาเร็ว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 
ตกหลุม
เร็ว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  เอาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เอาไปเร็วไปเร็วเอาโอบุญดันก่อนพ่ออีก โอ้โห ดันไปก่อนพ่ออีกโอบุญ เอามาทางนี้มาทางนี้ เอามาทางนี้เร็ว ไหนไหนมาทางนี้โอบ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  มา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  มานี่มาเตยมา นี่เชือกก็จะคลายนะครับผม อ่าแค่นี้เชือกก็คลายแล้วนะครับผม ไหนคลายได้ยัง มาโอบมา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  หาพ่อเร็วหาพ่อเร็ว มาเร็วลูกหลานเร็ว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  มาหาพ่อมา เออมาเร็วมาเร็ว มาลูกมามาลูกมา เออตามมาตามมาลูกหลานตามมา มาลูกมา เอาโอบเร็วโอบเร็ว ไหน เร็วเร็วเร็วแม่จะได้คลายเชือกเร็วเร็ว มาเต้มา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  มาลูกหลานมาเร็วเร็ว เอาไปไหนแล้ว หมูจะได้จะปลดเชือก